เออเอาอะไรกันเนี่ยคืออะไรอ่ะกด save ไปดีกว่า save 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 save
เอ๊ะ มับเอออะไร กลับมานี่เลยนะอย่าอีกคือเซะก็เธอไม่ยอมกลับบ้านสักทีนี่นะ
เสลอไม่เข้าเรื่องนะ
เดี๋ยว แล้วใครมันเอาวันเอ็กไปคู่กับเจนโดวะน่ะ สัตว์แม่งโคตรจีสัตว์เลยเกย์ชัด
เมลีนะจัง อร่อยจังเลย รู้แล้วนะโอเคเมลีนะจัง ดาเมลก็มาช่วยหน่อยดิ
มันทำอะไรให้พวกแกโกรธอีกล่ะ
มันพูดว่าคุย
เอาให้แม่งเข้าโรงเลยนะ คอนเซปต์อิงในแม่มาแล้วนะครับ ก็นี่แหละ คอนเซปต์มัน ดีไซน์มันก็แกตเตอร์บัตเตอร์ เด็กคนนี้สมองเพี้ยนมาให้สิบปี เขานั้นได้เอ่อสำเร็จวิทยายุทธหนึ่งร้อยสี่แปดล้านกว่าปีอีกแล้ว ก็ช่างแม่งอะดูนั่นสิ ไอ้ปัญญาอ่อนแหละ เฮ้จบคลิปเถอะ มึงเอาอะไรให้กูดูวะ